สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตสำหรับตัวรถเข้าใหม่ได้เป็นตัวรุ่น ALTIS รุ่นยอดนิยม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ ALTIS คันนี้ราคาย่อมเยามากๆ ไม่ถึง สองแสน บาท รถสวยราคาถูกไม่เคยติดตั้งแก๊ส คันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตสำหรับตัวรถเข้าใหม่รุ่นยอดนิยมอย่างตัว Toyota ALTIS ซึ่งตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัว หนึ่งจุด หก เจ รถปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนหนักมา ซึ่งตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวโฉมหน้าแบนมาแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับตัวราคานะคะ หน้าป้ายปกติคันนี้ตั้งอยู่ที่ สองแสนแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at official at sign car เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อน ซึ่งสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถของเขานะคะ ได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนั่นเอง คันนี้สภาพกระจังด้านหน้าบอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะ กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวไฟเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างตรงกันชนคันนี้ได้ใช้เป็นตัวกันชนสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนหนักมาอีกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวด้านข้างตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวสีเทาที่สวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีดหรือว่าร่องรอยของรอยลักยิ้ม ตัวล้อแม็กของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กของอันติดมาตรงรุ่น ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง คันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กลายก้านคู่นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางคันนี้ที่เขาใช้ก็จะเป็นตัว หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ ขอบ สิบห้า นั่นเองสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูเดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน โซ่ด้านข้างประตูของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆมาจากโรงงานค่ะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์เพจ สติกเกอร์เดิมๆไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าการสาดสีมาทับ ไม่มีร่องรอยของการพ่นซีลการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คคันนี้ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ และสำหรับตัวภายในของเขานะคะ ได้เป็นตัวคอนโซลภายในสีดำตัดกับตัวสีเบจ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานแล้วอีกด้วยค่ะ ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติเลยสำหรับตัวรถคันนี้ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวก และสำหรับตัวเกียร์ของเขาได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดค่ะ พี่ผู้หญิงสามารถขับขี่ง่าย คันนี้ทัศนวิสัยค่อนข้างที่จะดีมากๆ ตัวเบาะคันนี้ลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวเบาะหนังมาให้แล้วค่ะ เป็นแบบเบาะหนังเจาะรูระบายอากาศตัดด้วยด้ายสีแดงสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ ด้านท้ายตัวรถของคันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวด้านท้ายที่สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนหนัก สำหรับตัวไฟท้ายคันนี้ได้ใช้เป็นตัวไฟท้ายเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวค่ะ ด้านหลังกันชนนี้ก็สภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนท้าย และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะ ซีลซอกด้านท้ายต่างๆ ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆ สภาพดีไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมาทับ หัวน็อตสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการถอดเปลี่ยนฝากระโปรงมา ได้เป็นตัวรอยสลักโตโยต้าเดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน สำหรับตัวภายในที่เก็บสัมภาระของคันนี้เขาก็มีพื้นที่มาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ สามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้เลย สองถึงสาม ใบ คันนี้รถสวยไม่มีร่องรอยของการติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอน สำหรับตัวด้านล่างตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวซีลเซาเดิมๆรอยไม้กวาดรอยเม็ดอาร์ค อย่างที่บุญแจ้งไปค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเจาะติดตั้งแก๊ส อุปกรณ์ติดรถแม่แรงบล็อกถอดล้อหรือว่ายางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบ รอยไม้กวาดซีลเซาด้านท้ายตรงนี้ก็ยังดีๆอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับ สีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ เส้นสายลายสปอร์ตของคันนี้ยังอยู่ครบ บอกได้เลยว่าพี่ๆคนไหนที่ได้คันนี้ไปคือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับตัวซีลเซาด้านข้างฝั่งคนขับก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ ร้านของเรารับประกันเลยนะคะ ว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สำหรับตัวหัวน็อตด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวหัวน็อตเดิมๆสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการถอดหรือเปลี่ยนบานประตูมา และสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้ มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก และสำหรับตัวรถคันนี้มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้ามปรับมุมมองแบบไฟฟ้า และพับเก็บแบบไฟฟ้า สำหรับตัวพวงมาลัยได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power สี่ก้านสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือสำหรับตัวเลขไมล์ของรถคันนี้วิ่งไปเพียงแค่หนึ่งแสนกับอีกสี่หมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเทียบกับตัวปีรถมาก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งใช้งานมาปกติค่ะ และสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ภายในสวยมากๆ เดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อที่ห้องเครื่อง ว่าสภาพจะสวยและจะดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมต่อพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวรถของเขานะคะ เครื่องยนต์สภาพสวยสภาพดีได้เป็นขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าไม่มีเยิ้ม ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ มาแล้วเรียบร้อยค่ะ คันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาด ห้องเครื่องอาจจะมีคราบไปบ้างต้องขออภัยด้วยค่ะ และสำหรับตัวซีลซอกหรือว่าคานด้านหน้าต่างๆ สภาพดี สติกเกอร์เหรียญบาท รอยดอท รอยเม็ดอาร์ค หรือว่าหัวน็อตต่างๆ ก็ยังอยู่เดิมครบ ร้านของเราไม่มีร่องรอยของการตัดต่อคานหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหนักค่ะสำหรับตัวฝากระโปรงก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน สติกเกอร์เหรียญบาท สติกเกอร์มอกรอยตอกโตโยต้าเดิมมาจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนถือว่าค่อนข้างที่จะสภาพสวยมากๆค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งาน หารถที่อึด ถึก และทนไม่ควรพลาดสำหรับอัลติสคันนี้เลย ได้เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุด หก เจ รถปี สองพันสิบเอ็ด โฉมหน้าแบนแล้วด้วย ในงบราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมียดด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ